ครั้งแปลว่า
หาของมา
หยุด ถ้าครูเป่าสองครั้ง
โอ้โหแบบนกหวีดเพี้ยนนะคะ
รวมเดินต่อไปได้ ทุกคนเข้าใจไหมครับ โอเค ดีมาก
แตงรวมผงมาซาล่า
ต่อไปนะครับ ถ้าคุณครูเป่าสั้นยาว สั้น ยาว สลับกัน แปลว่า มีเหตุฉุกเฉิน
ไม่นี่
อ่า มีเหตุฉุกเฉิน
อีกหลายฐานโทรมาเสียฐานก่อย
เช่น
แต่ยังว่าทัวเขาสิฮอดของสู
เอาใหม่
เปลี่ยนเป็นฐานร้องเพลงเพราะว่าลำโพง
แปลว่าเรามีเหตุฉุกเฉินตายตัวคู่แล้วซบซูมูคู่หูดับแท้ๆ อ่ะ ต่อไป
ขอเพลงมา
ถ้าเป่าสั้นสามครั้งแล้วยาวหนึ่งครั้ง อันนี้หัวหน้าหมู่ต้องฟังนะครับ สั้นหนึ่งครั้ง ยาวสามครั้ง แปลว่าเรียกหัวหน้าหมู่มารับคำสั่ง เช่น แบบนี้แปลว่าอะไรนะครับ เรียกหัวหน้าหมู่มารับคำสั่งนะครับ และสุดท้ายนะครับ สัญญาณที่ห้า ถ้าครูเป่าสั้นไปเรื่อยๆ แปลว่าเรียกมารวมนะครับ เรียกมารวมนะครับ ตัวอย่างนะครับจะเป็น โอเคไหมครับ ทีนี้เรามีเงื่อนไขว่า ในการเป่านกหวีดทุกครั้ง เราจะเริ่มต้นด้วยสัญญาณที่หนึ่งก่อน สัญญาณที่หนึ่งคือสัญญาณอะไรนะ เป่ายังไงครับ เป่าปี๊ดยาวหนึ่งครั้ง เพื่ออะไรทำไมใครรู้ว่าทำไมเราต้องเริ่มที่สัญญาณที่หนึ่งก่อน เราจะได้หยุดแล้วก็ฟังสัญญาณต่อไป โอเคไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองจำลองสถานการณ์กัน ครูจะให้เด็กๆไปอยู่ตามละแวกนี้นะครับ ไปอยู่ตามละแวกนี้ อย่าเข้าไปเลิกนะ ระวังหมาด้วยนะครับ
หมาตัวนั้นน่ะเขาไม่ให้ไปหยอกล้อมันนะมันดุ
ตัวที่มันหน้าขนขนขาวขาวดำดำอ่ะ ให้ไปกระจายอยู่ตามจุดต่างๆ แล้วฟังเสียงสัญญาณนะครับผู้ใดมากพอถึกนะ อย่าไปไกลนะครับ ไม่ให้เลยมอไซค์นะครับ กลับว่าให้เลยรถใหญ่ฟังนี่ อย่าไปเหยียบปลามันเพิ่นเด้อไปครับสามสี่ลุก
ต้องตามไปถ่ายไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ลูก